สวัสดี สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะ เดี๋ยวมาเจอกัน EP 2 เด้อทุกคน มาเดินสนามหลวง แถวๆสนามหลวงเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาถ่ายบรรยากาศยามแลงๆเด้อทุกคนเด้อ บรรยากาศสนามหลวงคนมาเนาะ ประมาณ 5 โมงเย็น ถ้าช่วงเช้าแดดมันก็ฮ้อน คนก็บ่ค่อยได้มาเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาถ่ายบรรยากาศโดยรวมของสนามหลวงเนาะ ถ้าภาพสั่นแบบใดก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนเด้อ เพื่อว่าบ่ให้การซักซ้าเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศโดยรวมไปเลยเด้อทุกคนเด้อ ไป เดี๋ยวเราไปชมกันต่อ นี่นะทุกคน สำหรับการเดินเที่ยวสนามหลวงแถวนี้ก็จะบ่มีรถวิ่งจอดระหว่างทางเนาะทุกคนเนาะ มีหลายช่องเพิ่นมาเพิ่นว่า โอ้ เดินเมื่อยเนาะทุกคนเนาะ ถ้ารถมาเพิ่นก็จะจอดตรงวัดโพธิ์เนาะทุกคนเนาะ รถจอดตรงนั้น ก็ให้คนเดินก็เพิ่นสิบ่สามารถรับผู้โดยสารระหว่างทางได้เด้อทุกคนนะ ส่วนนี้คือว่าปล่อยให้ลงทางเข้าแล้วก็ปล่อยให้เดินเลยเนาะทุกคนเนาะ ถ้าว่ามีรถจอดรับส่งมันจะทำให้รถติดเนาะทุกคนเนาะ มันจะเกิดอันตรายต่อนักท่องเที่ยวเด้อทุกคนเด้อ โอเค เดี๋ยวพาชมครับบรรยากาศโดยรวมมาเลยเนาะ สำหรับรถที่ต้องการผ่านมาทางนี้ก็สาย 82 สาย 12 สาย 80 สาย 8 นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะถ่ายไปเรื่อยๆเด้อทุกคนเด้อ ส่วนโซนนี้ก็เป็นส่วนของกระทรวงกลาโหมเกี่ยวกับการทหารเนาะทุกคนเนาะ นะทุกคนเนาะ สำหรับตรงนั้นก็จะเป็นเสาชิงช้าเด้อทุกคนเด้อ ซอยนี้จะเป็นเสาชิงช้าเนี่ยนะ แดงๆนิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวส่วนนี้ก็เป็นส่วนเสาชิงช้า ส่วนปืนก็เป็นปืนแบบปูน เป็นภาพจำลองนะทุกคนเนาะ ที่เพิ่นสร้างขึ้นมาไว้รอ เป็นภาพจำลอง ส่วนโซนนี้ก็เป็นศาลหลักเมืองเด้อทุกคน นี่เป็นศาลหลักเมืองเนาะ แต่เวลานี้มันก็ 5 โมงแล้ว เพิ่นก็ปิดแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็บ่ได้เข้าไปกราบไหว้สักการะเพิ่นเด้อทุกคนเด้อ โอเคนะทุกคน นี่ก็เป็นโซนใจกลางสนามหลวงนะทุกคนเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ทำไว้เอาไว้จัดพิธีต่างๆ ตามเกี่ยวตามของราชการเด้อทุกคนเด้อ ในสนามหลวงก็คือเอาไว้จัดพิธี แต่ก่อนก็จะมีคนออกกำลังกายมาเล่นว่าวเล่นหยังได้นะทุกคนเนาะ แต่ตอนนี้เพิ่นก็เก็บไว้เป็นที่ระลึก เป็นที่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญเนาะ แต่ก่อนปล่อยปละละเลย เพิ่นก็เฮ็ดใหม่ ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ສຳລັບຮູບພາບທ່ານຫຼວງ ຣ.9 ເນາະ ກໍຈະມີແຄ່ອົງດຽວເດີ ທີ່ເພິ່ນວາງໄວ້ໃນສະໜາມຫຼວງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ຈະມີຈະໂຊນນີ້ ສ່ວນວັດພະແກ້ວຈະມີ ຣ.10 ເດີທຸກຄົນເດີ. ເຫັນນະ ຊິພາໃຫ້ເຫັນນະ. ໂອເຄທຸກຄົນ ສຳລັບອຸໂມງນີ້ກໍເປັນອຸໂມງໜ້າພະລານເດີທຸກຄົນເດີ ສຳລັບຮອງຮັບນັກທ່ອງທ່ຽວນະ ເວລາເພິ່ນມາກໍຈະໄດ້ເປັນທີ່ເຢັນເນາະທຸກຄົນເນາະ ຫຼົບແດດຫຼົບຝົນ. ແຕ່ກ່ອນມາມັນບໍ່ມີທີ່ຫຼົບຝົນເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າມັນຮ້ອນ ຍາມຝົນຕົກຟ້າລົມມັນກໍຈະລຳບາກ. ຕົວນີ້ກໍຈະມີທີ່ປະຖົມພະຍາບານເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຂໍ້ຕ້ອງຫ້າມ. ມາແລ້ວເຢັນແລ້ວໄດ໋. ນີ້ນະທຸກຄົນ ເຂົ້າມາດ້ານໃນຈະມີພາບຈຳລອງນະທຸກຄົນເນາະ ຈຳລອງທີ່ເພິ່ນເອົາເພິ່ນຖ່າຍຂະຫຍາຍໄວ້ ເອົາມາຕິດໄວ້ໃຫ້ນັກທ່ອງທ່ຽວເບິ່ງ ນັກທ່ອງທ່ຽວຊົມນະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ຈະເປັນໂຊນພາບຈຳລອງນະ. ສ່ວນຕົວນີ້ເປັນສະໜາມຫຼວງ ແລ້ວກໍວັດອະລຸນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສ່ວນນີ້ກໍຈະເປັນໂຊນວັດໂພເດີທຸກຄົນນະ. ສ່ວນມາທາງນີ້ກໍເປັນທີ່ຫຼັກໆ ກໍເປັນແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວໄອຄອນສະຫຍາມເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຈະມານີ້ ສ່ວນໂຊນນີ້ກໍຈະມີຫ້ອງນ້ຳເນາະທຸກຄົນເນາະ ຫ້ອງນ້ຳ ແລ້ວກໍມີທີ່ປະຖົມພະຍາບານເນາະທຸກຄົນເນາະ ປະຊາສຳພັນ. ເປັນພາບຈຳລອງສຳລັບເປັນເມືອງເກົ່າເນາະທຸກຄົນເນາະ ສະໄໝກ່ອນ ພາບຈາກດາວທຽມທີ່ເພິ່ນຖ່າຍໄວ້. ນີ້ນະທຸກຄົນ ໂຊນນີ້ກໍເປັນໂຊນອະນຸສາວະລີປະຊາທິປະໄຕເດີທຸກຄົນນະ. ໂຊນນີ້ຄອງລອບກຸງນະທຸກຄົນນະ ຖະໜົນລາດດຳເນີນນອກ ປະມານນີ້ນະ. ໂຊນນີ້ເປັນໂຊນພາບຈຳລອງ. ພາບນີ້ເປັນພາບສະໜາມຫຼວງນະທຸກຄົນນະ ສະໜາມຫຼວງ ອະນຸສາວະລີປະຊາທິປະໄຕ ເຊື່ອມຕໍ່ກັນ ຄອງຫຼວງວັດທະນາທິລາມນະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ຄອງວັງ ວັດເກດນະທຸກຄົນເນາະ ວັດບິດານະທຸກຄົນເນາະ. ໂອເຄ ກໍຈະປະມານນີ້ ເປັນພາບໂດຍລວມ ແຕ່ບ່າວບ້ານນາກໍຈະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃກ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ພາບນີ້ເປັນພາບຖັດໄປ ສະໜາມຫຼວງ ເປັນພາບຖ່າຍອີກມຸມດ້ານຂ້າງຂອງຂ້າງໃດຂ້າງໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຖະໜົນລາດດຳເນີນກາງ. ວັດອະລຸນວະລາລາມນະທຸກຄົນ. ໃນສ່ວນນີ້ເປັນສ່ວນວັດອະລຸນ ສ່ວນຝັ່ງນີ້ເປັນວັດໂພນະທຸກຄົນເນາະ. ຝັ່ງນີ້ເປັນວັດໂພ ຝັ່ງນີ້ເປັນວັດອະລຸນ ແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາກັ້ນກາງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໄປ ດຽວພາຜ່ານພັດໄປ. ສ່ວນນີ້ເປັນໂຊນກຸງລັດຕະນະໂກສິນນະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ເປັນກຸງລັດຕະນະໂກສິນ ສຳລັບທີ່ວ່າເພິ່ນຕີເສັ້ນໄປເລື້ອຍໆເດີທຸກຄົນເນາະ. ຝັ່ງນີ້ເປັນຝັ່ງລັດຕະນະໂກສິນ.
โอเคนะทุกคน ในทางเข้าก็จะมีทางลงอยู่หนึ่งประตูเนาะทุกคนเนาะ สองประตู สามประตูเนาะทุกคน แล้วก็มีสี่ประตูเด้อทุกคนนะ สี่ประตูทางเข้า สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวเนาะทุกคนเนาะ ที่ว่าเพิ่นมาเดินไปเดินมาแถวนี้ ตากแดดตากลมตากฝน ก็พัก สามารถสร้างไว้หลบแดดหลบฝนเนาะ โอ้ กล้องเฮาแล้วบ่ก็หล่อ นึกว่ากล้องเฮาบ่หล่อ
คือของเฮามันคนละเรื่องเลย ให้ <laughs> ลองเบิ่งนี่แหละ
โอ้ โย่
เจ้าไปยังไงครับ
อุโมงค์ที่ 2 โอ้ ตัวนี้เพิ่นใส่ประตูเหล็กนำ ผิด
120 81 120. ค้างเหรอ เซ็นเซอร์มันฝุ่นติดเปล่า
มันต้องมีคนกดไว้ จับกล้องซื่อๆ
เอาหมดโตเลยยังไง
เอาหมดโตเลยจ้ะ
ตาแสงแดดนะมัน
สวัสดี สำหรับการเดินถนน การเดินสนามหลวงก็จะได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้นะทุกคน ตอนนี้มาขึ้นอยู่ท่าเรือท่าช้างเนาะ นั่งอุโมงค์ลงอุโมงค์เลาะสนามหลวง บรรยากาศยามแลงเนาะ มันก็น่าเที่ยวเด้อ ถ้าเป็นเวลากลางคืนมันก็ยิ่งสวยงามนะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบ้านนา ออนทัวร์เด้อ สำหรับท่านใดที่ว่าต้องการอยากมา มาได้เนาะ สนามหลวง หรือว่านั่งเรือมาก็ได้เนาะ นั่งเรือมาลงท่าเรือท่าช้างเด้อทุกคนนะ เรือด่วนก็ 30 บาทเนาะ เรือแดงธรรมดาก็ 16 บาทนะทุกคนนะ หรือว่าจะนั่งรถไฟฟ้า MRT ก็ได้เด้อทุกคนนะ มาลงสนามไชนะทุกคนนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี สบายดี บ๊ายบาย ไป ก็ไปบ่ดอก